เฮ้ย สกาจากน้องเบิร์ด My Friend Record โอ้ ปวดตีนแต่เด็กเลยอ่ะโหย กูว่าไม่รอดถึงสิบห้าแล้วเว้ยเบิร์ดเองไหม
เกิดมาได้ชื่อว่าคนถึงกับตัวระจนแต่ก็มีความสุข พ่อแม่สอนให้เป็นคนดีไม่มีศักดิ์มีสีแต่ก็มีความสุข เรียนน้อยหรือว่าจะเรียนมากเรียนพิเศษแสนลำบากแต่ก็มีความสุข
แน่นอน
ขยันโน่นทำนั่นทำนี่ทั้งชีวิตยังเป็นหนี้แต่ก็มีความสุข
มีความสุข
เลิกเรียนไม่ยอมอ่านตำราแม่ทั้งบ่นทั้งด่าแต่ก็มีความสุข
happy
วันอาทิตย์จะตื่นเช้าหรือตื่นสายก็วันสบายสบายทำไมก็ความสุข
ไอ้จะได้
ขอบคุณครับ
ยังไงเราก็มีความสุขเนาะ เออมองโลกในแง่ดีไว้เสมอเสมอ
จะเต้นหรือว่าจะดิ้นถ้าชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป
เออ
แต่ที่แน่ๆฉันแค่เธอคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวรักเดียวแบบใสๆจะอกหักนั่งกอดเข่าร้องไห้และจะบอกใครๆทำไมเพื่อความสุข ก็เพราะว่าเธอมีกิ๊กอยู่หลายคนมั่วมั่วปนปนใจกว้างหรือหลายใจ ใจกว้างนักอยากกระชับพื้นที่ให้รักเดียวคือพี่เธอจะทำได้ไหม ขอยึดพื้นที่หัวใจให้คืนไม่ให้มีคนอื่นจะได้มีความสุข
สกาความสุข มันเรื่องของเด็กจะไม่ใช่เรื่องผู้ใหญ่เลย
มงคลชีวิตไปคิดดูอยากบอกให้รู้คิดดูสักเก้าขั้น ซื่อตรงสะอาดประหยัดใช้จ่ายพอประมาณงดเว้นสิ่งไม่โทษ อีกทั้งไม่ล่วงเกินผู้อื่นรู้จักหยิบยื่นกตัญญูกตเวทีไม่สมาคมคบกับคนไม่ดีพร้อมกับทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ลองทำกันดูนะน้องบุตรและจะบอกก็กุดพร้อมกับมีความสุขเจริญพรโย วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้แล้วส่วนวันนี้ทำได้ดีกว่าเมื่อวาน จะเสื้อเหลืองเสื้อเขียวเสื้อแดงจะเสื้อถูกเสื้อแพงสามัคคีสมัครสมาน เอามีเงินก็ใช้พอประมาณไม่คิดล้างผ่านงานมันหายาก จะเป็นกรรมกรหรือว่าเป็นเศรษฐีพอเพียงและพอดีถ้าตรงนี้มันลำบาก วัยรุ่นมุ่งมั่นการเรียนพ่อแม่ไปบวชเสียนก็จะขอบคุณมาก ให้ดีทุกคนในชาติไม่แบ่งสีแบ่งรัฐจะได้มีความสุข
โอ้ยมีความสุขยัง
มีแหละครับ
มีแล้วพวงมาลัยได้จากใครมา ถ้าเกิดอยากจะให้แบบนี้หนาพวงละสิบบาท ช่วยบอกหน่อยนะพวงละสิบบาทมอบให้กับศิลปิน เนี่ยอย่างน้องเบิร์ดอย่างเงี้ยนะทั้งหมดรายได้ก็เข้าวัดอยู่แล้ว
ครับผม
น้องเบิร์ดก็ได้ทำบุญร่วมด้วย นะทุกคนที่ได้เอาพวงมาลัยมาให้เพราะว่าชอบในศิลปินก็ได้บุญด้วย
ครับ ผม
เท่าไหร่นะ สิบบาท
สิบบาทครับ
สิบบาทเออวันนี้มาใครบ้างลูก
มากับ พี่บินคณิปัน
คนนี้เหรอพี่บิน
อ้าว
อ้าวใช่เปล่าคนไหนอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วอยู่คนไหนแล้วนึกว่าคนนี้พี่บินด้วย อันนี้พี่บินบรรลือฤทธิ์หรือเปล่าอ๋อเหรอ
อาจารย์
มันเมื่อกี้นี้เพลงอะไรสกา
สกาเสียงหล่อครับ
ทำไมไม่ร้องเพลงเด็กๆทำไมร้องเพลงแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่า
ยังไงเลย มันมันมันแหวกแนว
มันจะได้มีความสุขด้วย
อ๋อจะได้มีความสุข
มันยังไม่มีความสุขไงก็เลยต้องร้องสกาก็มีความสุข
อ๋อ อ่าอ่าอ่าแล้วอีกเพลงหนึ่งจะเพลงอะไรนอกจากเพลงเพลงสกาแล้ว
ผมอยากเรียนเก่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ต่อจากนี้เพลงอะไรอีกเพลงหนึ่ง
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะหมดแล้วอ่าหมดแล้วหมดแล้วสองเพลง
สองเพลง สองเพลง
เอางั้นฝากฝากอะไรไว้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเพชรบุรี
ขอฝากเพลงผมอยากเรียนเก่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆแม่ๆป้าๆด้วยนะครับ
โอ้โหปรบมือให้หลานหน่อยสิครับโอ้พูดชัดเจนขนาดนี้อายุเพียงแค่
สิบขวบครับ
สิบขวบเท่านั้นเองนะครับสิบขวบนี่สมัยน้านี่ยังแก้ผ้าตูมๆเลยเล่นน้ำอย่างเงี้ยโอ้สมัยนี้เริ่มหาเงินหาอะไรหาอะไรให้พ่อให้แม่ได้เลยเนาะ
ครับผม
ดีใจแทนพ่อแม่ด้วยนะ
ครับ
จะได้เกาะลูกกินกันต่อไป โอเคเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับจากค่าย My Friend Record นะ